อิจฉาเวอร์เธอคนนี้จากแฟนคลับสู่แฟนตัวจริงของนักร้องดังเขย่าวงการลูกทุ่งหลังอินดี้สายฮาตัวพ่อมาริโอโจ๊กเจ้าของซิงเกิลทางที่ดีที่สุดได้โพสต์เปิดตัวแฟนสาวที่สวยน่ารักมีแววเป็นดาราออร่าพุ่งโดยเขาได้โพสต์เฟซรูปคู่น่ารักมุ้งมิ้งสุดๆเช็คโปรไฟล์น้องไมค์แฟนของมาริโอโจ๊กเธอเป็นสาวจังหวัดนครพนมที่ถนัดรำหรือเป็นนางรำวัยสิบแปดปีมาเจอกันได้เพราะเธอมาติดตามเป็น เอฟ ซี ก็คุยกันนะครับทางนี้มาริโอโจ๊กเผยว่าน้องชื่อไมค์อยู่ที่จังหวัดนครพนมก็เป็น เอฟ ซี ผมแล้วน้องปรึกษาผมเรื่องงานผมก็ให้คำปรึกษากันและกันพอคุยกันไปกันมาถูกคอผมก็เลยจีบเลยตรงสเปคมากๆรำสวยน่ารักนิสัยดีด้วยครับเปิดตัวไปแล้วกลัวกระแสจะเปลี่ยนไปไหมไม่นะครับผมว่าสมัยนี้แล้วแฟนเพลงเข้ามาไลค์กันเป็นหมื่นผมว่าเขารับได้ตอนนี้ผมก็ชวนน้องมาร้อง featuring กันสักเพลงเขาร้องเพลงไพเราะมากๆตอนนี้บอกเลยสำหรับความรักของผมกับน้องไมค์คือรักเขาคนเดียวไม่รักใครอีกแล้วจะดูแลเขาตลอดไปซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวรักจริงหวังแต่งครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ